ครับเส้นทางศึกษาธรรมชาติลานหินแตกครับ ลมแรงๆมากนะครับ พายุมาลมแรงมีแต่ลมครับที่นี่ อากาศหนาวเย็นครับ เช้านี้ 13 องศา เย็นมากลมแรงมาก เดินเนี่ยตัวแทบปลิวเลยครับ เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติลานหินแตก อยู่ที่ภูหินร่องกล้าครับ สูงวัยต้องไปเที่ยว พามาเที่ยวภูหินร่องกล้าครับ ตอนนี้กำลังเดินไปที่ ลานหินแตก นี่คือทางเดินครับเข้ามาศึกษาธรรมชาติลานหินแตกฮะก็จะเป็นทางเดินเรียบๆครับเดินสบายๆสูงวัยเดินได้ฮะ บรรยากาศ ช่วงนี้ก็คือไม่ใช่หน้าฝนนะถ้าหน้าฝนก็จะค่อนข้างจะลื่นฮะ ด้านข้างก็จะเขียวชอุ่มไปหมดเลยจะมีเฟิร์นมีมอสขึ้นตามข้างๆทางนะครับแต่เมื่อเรามาหน้าหนาวก็จะแห้งครับเดินสบาย ไม่ลื่นครับ เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ลมแรงมากเลยครับตัวแทบปลิวเลยเนี่ย ตรงนี้ใกล้ๆลานหินแตกก็จะมีหินปุ่มครับแต่ว่าไม่ใช่หินปุ่มอีกที่หนึ่งนะครับ เราก็เดินมาถึงบริเวณครับลานหินแตก ลานหินแตกก็คือหินจะเป็นรอยแตกอาจจะเกิดจากการรอยเลื่อนหรือการโก่งตัวของพื้นผิวโลกนะครับ ทำให้เกิดรอยร้าวขึ้นมา บางจุดลึกมากครับเดินตรงนี้ต้องระมัดระวังครับ หินสวยงามมากครับตรงนี้มีทั้งหินปุ่มแล้วก็ หินแตก หินร้าว ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาสวยงามมากครับ มีทั้งปุ่มครับแล้วก็มีทั้งร้าว รอยร้าวเวลาเดินข้ามต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ ตกลงไปนี่ ไปคุยกับพญานาคใต้ข้างล่างได้เลย ตรงนี้คือลานหินแตก นี่ไงครับ ลักษณะลานหินแตกก็เป็นอย่างนี้ เป็นหินรอยเฉือนไป ของร่องหิน ร่องลึกมากครับ หน้าฝนมาหน้าฝนก็จะมีบรรยากาศตรงนี้ใกล้ๆตามร่องหินต่างๆนี่ก็จะมีมอสมีเฟิร์นมีดอกไม้ครับมีกล้วยไม้ดิน ที่เราปลูกที่บ้านเราจะเรียกว่ากล้วยไม้ เนี่ยที่เราเห็น เหลืองๆต่างๆนี่ถ้าเรามาหน้าฝน ก็จะเขียวชอุ่มสวยไปอย่างครับธรรมชาติสร้างขึ้นมาแล้วแต่ฤดูกาล เปลี่ยนไปเรื่อยเลย มาหน้านี้ก็ลมจะแรงมากครับนี่คือลานหินแตก เป็นร่องหินขาดลงไปเฉือนไปเหมือนกับการเฉือนฮะ การบิดตัวการโก่งตัวของโลกครับเมื่อหลายร้อยล้านปีขึ้นมาเนี่ย การเดินต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ถ้ามีเด็กมาก็จูงเด็กหน่อยสูงวัยมาได้ครับทางเดินสบายๆ เดินชิวๆอากาศเย็นๆลมพัดบางช่วงที่เป็นช่องลมก็จะแรงมากครับ นี่คือบรรยากาศ ลานหินแตกครับเนี่ยดูลมแรงมากครับ เดินเข้าไปเรื่อยก็เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินครับของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าครับนี่ครับแทบจะปลิวตกไปเลยเนี่ยลมแรงมากจริงๆเลย ลมแรงเหมือนอย่างพายุ ลานหินแตกครับ สูงวัยต้องไปเที่ยวครับ ช่วยมาดูหินฮะ หินแตกหินร้าว หินจะเกิดจากการเฉือนการโก่งครับของพื้นผิวโลกฮะ ลานหินแตกก็มี หินสวยงามมากครับมีทั้งหินปุ่มเล็กๆนะครับแต่ไม่ใช่ลานหินปุ่มอีกที่นะครับ ลานหินแตกก็มีหินปุ่มสวยงามมากจริงๆนะครับ สูงวัยต้องไปเที่ยวครับ ยังมีแรงอยู่ครับออกไปเที่ยวนะครับถ้าเกิดไปไม่ได้ก็ดูคลิปของผมผมจะเอาคลิปดีๆมาฝาก อย่างตรงนี้ครับเป็นหน้าผาเลยเนี่ย ด้านล่างก็เป็นทางน้ำไหลครับ พื้นในพื้นหินพื้นแผ่นดินแล้วด้านล่างก็จะเป็นโพรงน้ำให้น้ำไหล สวยงามจริงๆนะครับ ลานหินแตกนะครับที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าครับ เช้านี้ลมแรงมากเลยครับ ลมแรงจริงๆเลยแต่เย็นสบายครับเดินสบายชิลๆมาดูหินดูธรรมชาติครับ นี่ครับลมแรงยืนจนสูงวัย ไม่แข็งแรงจริงนี่ตัวปลิวเลยครับเนี่ย ลมแรง ธรรมชาติหน้าฝนครับก็จะแห้งๆอย่างนี้ฮะใบเฟิร์นต่างๆก็จะแห้งไปเลยแห้ง ใบแห้งแต่ว่าจริงๆแล้วเขายังไม่ตายนะครับเขายังมีหัวมีเง่าอยู่ใน ใต้หินตามซอกหินเนี่ย เมื่อฝนตกขึ้นมาเขาก็จะแตก เขียวชอุ่มเข้ามาเลยครับ ฉะนั้นคนเราชีวิตหลังฟ้าฝนย่อมสดใสเสมอนะครับ สูงวัยต้องไปเที่ยวครับ พาเอาสิ่งดีๆมาฝากครับเอาธรรมชาติครับ นี่ถ้าเกิดเป็นหน้าฝนนะครับไอ้เฟิร์นมอสหรือไม่ก็เฟิร์นเขากวางที่อยู่ตามพื้นหินนี่ก็จะสีเขียวแต่ตอนนี้เขาจะเป็นเหลืองแล้วครับเหลือง เอาไปก็ใบก็จะแห้งไปฮะ แต่ก็จะมีเง่ามีหัวอยู่นะครับ ที่เราเห็นเหลืองๆเนี่ยนั่นคือใบ คนเราก็ยอมเสียส่วนอวัยวะส่วนบางส่วนเพื่อรักษาชีวิตนะครับ เกิดมาเราก็สู้ต่อไปครับ คนไหนเจ็บป่วยอยู่ก็ขอให้หายนะครับดูคลิปของผมดู ติดตามผมไว้ครับผมจะเอาความสดชื่นของป่า มาฝากครับ สูงวัยต้องไปเที่ยวครับอยู่วันนี้อยู่ที่ ลานหินแตกนะครับ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าครับ บรรยากาศดีครับเอามาฝากทุกคนที่อยู่ที่บ้านนะครับ อันนี้คือเนี่ยนะถ้าเกิดเรามาหน้าฝนตรงนี้จะสวยมากจะมีสีเขียวแล้วมีดอกไม้มีกล้วยไม้ดินขึ้นฮะมีดอกสีสันสวยงาม ทุกชีวิตมีความหวังนะครับ อย่าท้อแท้ครับอยู่ที่บ้านก็ ผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ นี่ฮะอันนี้ที่เห็นอยู่นี่คือเฟิร์นครับปกติก็จะสีเขียว ตอนนี้ก็จะสีออกสีน้ำตาล เนี่ยที่เห็นสีเขียวเนี่ย มาหน้าฝนก็จะสีเขียว ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอครับ นี่คือสภาพครับลานหินแตกนะครับ ผมจะถ่ายให้180 องศาครับ สวยงามครับธรรมชาติสร้างสรรค์ครับขึ้นมา มีปุ่มมีรอยร้าวครับรอยร้าวรอยลึกต่างๆนี้เราบางจุดเราไม่สามารถคาดคะเนได้นะว่ามันลึกลงไปเท่าไหร่ แต่เรามาหน้าฝนเนี่ยเราจะรู้ได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ใต้ล่างครับเป็นธารน้ำเป็นช่องหรือเป็นอุโมงค์ส่งน้ำของธรรมชาติสร้างขึ้นมา ทิวทัศน์ครับ รอบๆครับ ลานหินแตกหินโก่ง เกิดจากการบิดตัวหรือการ รอยเลื่อนรอยร้าวรอยลึก คนเราถ้ามีรอยร้าวรอยลึกก็เคลียร์กันนะครับค่อยๆเคลียร์ พูดจากันนะฮะด้วยเหตุด้วยผลครับทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับวันนี้สูงวัยต้องไปเที่ยวก็เลยจบคลิปลานหินแตกเอาไว้ณที่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สูงวัยต้องไปเที่ยวครับสวัสดีครับ